สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารนะครับสาระดีๆมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็เคาะเรียบร้อยแล้วนะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงนะครับ วันลงทะเบียนนะครับแล้วก็ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็คุณสมบัติ ของผู้ที่จะลงทะเบียนนะครับว่าต้องเอารายได้เอาหนี้สินมาคำนวณแบบไหนนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะมาอธิบายให้ฟังแบบชัดๆนะครับฟังช่องไหนไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยววันนี้ฟังที่ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับหากคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ถ้ายังสงสัยอยู่นะครับก็สอบถามได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็พยายามตอบให้นะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเปิดเผยเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์2565นะครับ คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบโครงการนะครับลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปี2565และดำเนินการเกี่ยวข้องนะครับ ก็มีรายละเอียดนะครับดังนี้นะครับ1นะครับ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี2565นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ข้อมูลผู้มีรายได้น้อยที่เป็นปัจจุบันนะครับตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดสรรสวัสดิการสังคม ของภาครัฐให้แก่ประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะเริ่มดำเนินการนะครับโครงการในปี2565โดย ครั้งนี้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและครอบครัวของผู้ลงทะเบียนด้วยนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็เริ่มกันที่คุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนนะครับ1นะครับ ต้องมีสัญชาติไทยนะครับ2มีอายุตั้งแต่18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ18ปีบริบูรณ์หมายความว่า วันไหนที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนนะครับท่านต้องมีอายุ18ปีขึ้นไปนะครับ3นะครับไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้นะครับภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช ผู้ต้องขังผู้ถูกกักขัง ผู้ต้องกักขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาก็หมายความว่านะครับใครเป็นพระนะครับเป็นนักโทษนะครับ ผู้ที่เป็นข้าราชการมาก่อนได้เงินบำเหน็จบำนาญนะครับลูกจ้างของหน่วยงานรัฐทั้งหมดนะครับไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับได้เฉพาะประชาชนทั่วไปเท่านั้นนะครับ มาดูที่ข้อ4นะครับก็คือรายได้ของผู้ที่จะลงทะเบียนนะครับ ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง และหากมีครอบครัวนะครับรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนนะครับไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับการคำนวณรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณนะครับจากรายการรวมรายได้ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวก็หมายความว่านะครับ บ้านไหนมีกี่คนนะครับก็ลงได้นะครับแต่ต้องอายุเกิน18ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอารายได้นะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดบ้านนะถ้าท่านมีอยู่3คนก็เอามารวมกันหมดนะครับ พอหารเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับต้องไม่เกิน 100,000 ต่อคนนะครับต่อปีหรือว่าถ้าคิดเป็นเดือนนะครับก็อาจจะเงินเดือนละ 10,000 บาทนะครับแล้วก็มีหลายท่านนะครับได้เคยสอบถามมาว่าแล้วคนที่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันนะครับจะคิดหรือไม่นะครับอันนี้เขาจะไม่คิดนะครับเขาจะคิดเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวหมายความว่าคนที่เป็นพ่อแม่ลูกกันเท่านั้นนะครับส่วนคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับก็จะไม่นำมาคิดด้วยนะครับ มาต่อกันที่ข้อ5นะครับอันนี้เรื่องรายได้นะครับทรัพย์สินทางการเงินได้แก่นะครับเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐของผู้ลงทะเบียนนะครับต้องมีมูลค่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับและหากมีครอบครัวทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนต้องมีมูลค่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนนะครับ การคำนวณทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวมมูลค่าทรัพย์สินทางการเงินของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนหารด้วย จำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวนะครับ ข้อนี้ก็หมายความว่านะครับท่านใดที่มีสลากนะครับพวกสลากออมทรัพย์สลากธกสนะครับหรือพันธบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อไว้นะครับ ต้องมีนะครับมูลค่าไม่เกิน 100,000 ต่อคนนะครับอย่างเช่นนะครับท่านซื้อสลากออมสินไว้ 100,000 บาทนะครับที่บ้านมี3คนก็เอาไปหาร3นะครับตกคนละ 30,000 นะครับอย่างนี้ก็ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนอย่างนี้ก็ถือว่าได้นะครับข้อ6นะครับอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านนะครับ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมี กรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งต้องเป็นไปตามเกณฑ์นะครับโดยแยกเป็น2ข้อย่อยนะครับก็คือสำหรับผู้ที่ยังโสดนะครับแล้วก็ผู้ที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะครับ ข้อแรกนะครับจะสำหรับผู้ที่เป็นคนโสดก่อนนะครับก็คือ กรณีผู้ลงทะเบียนที่ยังไม่มีครอบครัวนะครับ ที่อาศัยอยู่จะต้องเป็นที่ดินและที่สิ่งปลูกสร้างนะครับบ้านพร้อมที่ดินกรณีอาศัยอยู่อย่างเดียวนะครับบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถว ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวาห้องชุดมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตรนะครับกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน10ไร่นะครับหรือ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรจะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน1ไร่ ข้อนี้นะครับก็คือสำหรับผู้ที่เป็นโสดนะครับยังไม่มีครอบครัวนะครับถ้ามีบ้านอยู่ในที่ดินนะครับก็ทำเกษตรอย่างเงี้ยนะครับต้องมีที่ดินไม่เกิน10ไร่นะครับแต่ถ้าท่านมีที่ดินนะครับที่ดินเป็นที่เปล่านะครับที่ว่าไม่ได้ทำเกษตรนะครับปลูกผักปลูกข้าวอะไรนะครับต้องมีที่ดินไม่เกิน1ไร่เท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้นะครับข้อต่อมานะครับก็คือที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยนะครับหมายความว่าท่านมีที่ดินแต่ท่านไม่ได้อาศัยอยู่ในที่ดินนะครับใช้ทำเกษตรอย่างเดียวนะครับปลูกข้าวปลูกอะไรต่างๆนะครับ ในกรณีที่มีที่ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน1ไร่นะครับก็คือเป็นพวกที่เปล่าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทำเกษตรนะครับต้องมีพื้นที่ไม่เกิน10ไร่นะครับมาต่อกันที่นะครับกรณีที่ผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะครับอันนี้เป็นเรื่องของที่ดินอยู่นะครับที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์แบบนี้นะครับต้องไม่เกิน25ตารางวานะครับส่วนห้องชุดนะครับต้องไม่เกิน35ตารางเมตรนะครับมาดูกันที่เรื่องที่ดินนะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับเขาก็จะขยายให้นะครับ พื้นที่เกษตรนะครับที่เป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะครับก็ให้ถึง20ไร่นะครับส่วนพื้นที่นะครับที่ไม่ใช่ที่ดินเกษตรหมายความว่าก็เป็นที่เปล่านะครับที่ไม่ได้ทำนาทำสวนทำไร่ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน2ไร่นะครับแต่ถ้าท่านนะครับอยู่บ้านต่างหากมีที่ดินทำสวนทำไร่ต่างหากนะครับมีที่เปล่านะครับไม่เกิน2ไร่นะครับแต่ถ้ามีทำเกษตรทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำสวนทำไร่ทำข้าวนะครับก็ให้มีถึง20ไร่ได้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับ ต่อมานะครับข้อ7นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับผู้ลงทะเบียนนะครับจะต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับณเวลาใดเวลาหนึ่งหมายความว่าใครที่มีบัตรเครดิตทำบัตรเครดิตไว้นะครับอันนี้รัฐบาลจะไม่พิจารณาให้นะครับสุดท้ายนะครับเรื่องหนี้สินนะครับสำหรับผู้ที่ขอลงทะเบียนนะครับ ท่านใดมีวงเงินกู้นะครับที่อยู่อาศัยนะครับต้องไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับหมายความว่าท่านไปซื้อบ้านนะครับมีหนี้สินกู้บ้านอยู่นะครับ บ้านท่านต้องไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับ2นะครับถ้าท่านผ่อนรถยนต์อยู่นะครับ รถยนต์ท่านต้องไม่เกิน1ล้านบาทนะครับอันนี้เขาก็จะไม่นับนะครับถ้าไม่เกิน1ล้านบาทนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะครับถ้าหากยังสงสัยอยู่นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้พยายามตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะว่ารายละเอียดของโครงการนี้เยอะจริงๆนะครับทั้งหนี้สินนะครับรายได้นะครับพื้นที่ที่ดินนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับยังไงถ้าท่านมาคอมเมนต์ไว้ก็จะพยายามไล่ให้ตอบให้ทุกคำถามนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับก็คาดว่าจะให้ลงทะเบียนก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับใช้งานก็ตุลาคมนะครับในข้อมูลเบื้องต้นนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอความชัดเจนความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารัฐบาลนี้ก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่นำมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ และหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ